อายเต๊ะเปิด CEO IDOL หลักสูตรพันล้านยกเครื่อง CEO ประเทศไทย รวมตัวแม่นักธุรกิจระดับประเทศ บริษัท CEO IDOL นำทีมโดยอายวราไพลิน เต๊ะสัตวัฒน์และที่ปรึกษาดรอี้แทนคุณจิตอิสระ เปิดตัวแถลงข่าวงาน CEO IDOL หลักสูตรพิเศษของการก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับประเทศของนักธุรกิจ ซึ่งงานนี้ได้โค้ชชั้นเยี่ยมระดับประเทศอาทิ ลูกเกดเมทินี อาจารย์จตุพรชมพูนิช วรวุฒิอุ่นใจ บดินทร์จึงรุ่งเรืองกิจ คุณหมูโอ๊กบี ท็อปบิดครับ พีทกันตพร ก่อนจาติกวณิชมาร่วมเป็นโค้ชระดับพรีเมียมให้กับนักธุรกิจที่มาร่วมเรียนในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เนื่องจากว่าบริษัท ซี โอ ไอ เนี่ย Standard เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ พี อาร์ แล้วเรื่องของการทำ Communication ที่ที่ดีที่เกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็สร้างมาตรฐานของผู้นำ ทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดหลักสูตรที่มีชื่อว่า CEO IDOL ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะพัฒนา Leader สู่การพัฒนาคนในองค์กร และสู่การพัฒนาคนในครอบครัวรวมถึงภาพรวมก็คือสังคมและประเทศที่จะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็เราเห็นว่า CEO ในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก ดังนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีการสร้างมาตรฐานสร้างกลุ่มที่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ที่เป็นครอบครัวที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา ให้เขากล้าที่จะมาใช้พื้นที่ปลอดภัยในการที่จะเป็นตัวเอง ในการที่จะละลายพฤติกรรม ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เปิดรับอะไรใหม่ๆอีกสิบเรื่องสิบด้าน แล้วเราก็ได้คัด speaker ทั้งสิบท่านที่เป็นสุดยอดของแต่ละเรื่องมารวบรวมในคนคนเดียวกัน ไอ้เชื่อว่าใครที่มาเรียนหลักสูตรเนี่ยจะได้เป็นเหมือนกับซูเปอร์ไอดอลไปเลย เพราะว่าเรามีไอดอลทั้งสิบคนที่จะมารวมอยู่ในตัวเขาแล้วนะคะค่ะ
ครับก็หลักสูตรนี้ก็หลักๆเลยนะครับ อยากจะเน้นการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีฮะดีแล้วแต่ว่า
ค่ะ
being better นะครับก็คือเพื่อที่จะเขาเรียกว่าไปเป็นผู้นำองค์กรได้ เพราะว่าต้องยอมรับว่า CEO ในปัจจุบันเนี่ยใครๆก็เป็นได้ แต่เป็น CEO ที่ดีที่มีคุณภาพนะมันยากนะครับ
ค่ะ
เราผมกับอายทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ เราต้องหาคนที่เป็นคนที่เก่งจริง ๆนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับคนเก่งจริงๆคน <laughs> คือผมบอกเลยว่าพอนึกถึงเรื่องบุคลิกภาพ ไม่มีใครที่โดดเด่นเท่ากับพี่ลูกเกดเลยคนเดียวฮะ
ใช่ มันฟันธงมาคนเดียวกันเลยว่าต้องใช่คนนี้แน่ๆเลยอ่ะ
นะครับ นะ คือไม่มี list ชื่อเลยฮะคือผมอ้าวคนเดียวกันเลยเหรอ ก็มีคนเดียวเลยฮะก็เลยรู้สึกว่าเป็น
อืม ต้องต้องเขาเลยค่ะ
เป็นเกียรติมากที่ที่ได้พี่ลูกเกดมานะครับ แล้วก็คือจริงๆแล้วเป็นวันแรกด้วยนะครับคือ
ใช่
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่าวันแรกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนทั้งตัวทีมงานเองโอ้โหเราทุกคนวันนี้ก็ตื่นเต้นกันมาก
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าพี่ลูกเกดเอาอยู่นะฮะ
เกดก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะยิ่งเป็นวันแรกด้วยนะคะ ส่วนหน้าที่ของเกดเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยหลักสูตรของเกดที่จะมาสอนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ เพราะว่าแน่นอนนะคะ นักธุรกิจที่ดี ซี อี โอ ที่ดีเนี่ยไม่ใช่เก่งอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในยุคในสมัยที่ image คือ is everything นะคะ
อืม
ลุคภายนอกอะไรเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเกดก็จะมาสอนในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ mindset เบาๆ แล้วก็จบท้ายด้วยการ
อืม
empowerment นั่นเองอะค่ะใช่
สามชั่วโมงอยู่ไหมครับพี่เกด
ต้องอยู่แล้วแหละ
วันที่ประชุมกับพี่ลูก
<laughs> พี่เกดยังบอกว่าน้อยไปเลยอ่ะ
วันที่ประชุมใช่ตอนแรกผม
จริงเพราะเรามี
ปกติ
กลัวว่าสามชั่วโมงมันจะเยอะพี่เกดไม่มันไม่พอสำหรับพี่
กิจกรรมวันนี้
ใช่
พี่อยากเอาอีกอยากเอา
นี่นี่คือ
ยังอยาก
เวลาอีก
นี่
จะให้พวกเรามากกว่านี้อีกอะ
นี่คือย่อแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบุคลิกภาพเนี่ยเกดเชื่อว่าทุกคนน่ะก็จะมีสไตล์ของตัวเอง
อืม
แต่ว่าเราอ่ะจะมาเสริมทำยังไงให้ให้สไตล์ของเขาเนี่ยออกมาให้ดีกว่าเดิม ใช่ค่ะ ก็คือเป็น the best uh, the best version of themselves เท่านั้นเองอะค่ะ ใช่
ครับ
แล้วแล้วสิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับจากโปรเจกต์นี้มีอะไรบ้าง
คือเรามีคอนเซปต์คือว่า ten become one นะครับอย่างแรกคือว่าเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยบางคนอาจจะชอบอะไรบางอย่างแล้วก็จะเรียนแต่อย่างนั้นอย่างเดียวแต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยมันต้อง
ใช่
overall นะครับคือเหตุผลที่เราอยากให้ทุกคนมาเขาเรียกเรียนครบทุกคลาสเพราะว่าอย่าคิดว่าวันนี้ฉันอยากบุคลิกดีเรียนกับพี่เกดแล้วอีกเก้าสัปดาห์ไม่มาเลยไม่ใช่เพราะมันมีหลายจุดหลายอย่างที่บางทีเราคิดว่าเราไม่เก่งแต่พอเขาเรียกว่ามาอยู่กับ
อืม
speaker คนที่มีประสบการณ์แล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดมันทำให้เขากลายเป็นอ้าวฉันก็เก่งเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ
อืม
ธุรกิจที่เขาทำแค่ตัวเดียวอาจจะถูกขยายออกเป็นธุรกิจสอง สาม สี่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เรามี speaker ถึงสิบคนที่เก่งเนี่ยเรียกว่าต้องบอกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆที่
ดูรายชื่อสิครับ ไม่ใช่เรื่องคนนี้คนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ที่เราจะเอาที่สุด ใช่ใช่ที่ที่จะแบบเอาที่สุดของทุกทุกเรื่องมารวมกัน
กว่าจะได้มา ครับ
ดูดู list รายชื่อของ speaker ก็โหเกดยังนึกแหมถ้ามีเวลานะจะมาเรียนด้วยเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดีค่ะ ดีจริงๆเลยค่ะ
ไอเชื่อว่า
อันนี้เป็นครั้งแรกของพี่ลูกเกดไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกของพี่ลูกเกด
เป็นครั้งแรกที่มาเป็นอ่าเป็น guest speaker สำหรับเอ่อนักธุรกิจเอ่อซี
ซี อีโอ
อี โอ นะคะ ระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ก็รู้สึกเครียดเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เพราะปกติแล้วเราก็จะสอนแบบเอ่อเอ่อกลุ่มวัยรุ่นหรือว่า first jobbers นะคะ หรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรคะ พวกเอ่อ beginners ที่ที่ทำนักธุรกิจที่เป็นนักธุรกิจอะค่ะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันค่ะ
ตอบแทนทุกคนเลยค่ะที่คนทุกคนที่ได้เรียนกับพี่เกดวันนี้เขาก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ผมผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ส่วนตัวกับเขาเรียกว่านักธุรกิจผู้หญิงนะฮะทุกคนฮะผมถามว่าอยากเรียนใครพี่ลูกเกดพี่ลูกเกด
ว้า
ผมกลัวมากเลยว่าพอเขาเรียนวันนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่ยอมเรียนคลาสอื่นผมบอกไม่ได้นะ
ตื่นเต้น เราจะไม่มา มาอยู่แล้วเพราะว่าพอถึงจุดในส่วนของ empower นะคะเกดคิดว่าเขาจะจุดประกายอะไรบางอย่างที่จะทำให้เขา
อืม
motivate ที่จะอยากจะเรียนรู้เรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้แน่นอนค่ะ
ครับแล้วก็ผมอยากเพิ่มเติมนิดนึงคือว่าด้วยความที่คำว่า ซี อี โอ มันเป็นคำที่คนได้ยินบ่อยแต่ว่านิยาม ซี อี โอ ที่ ที่เราตั้งมาตรฐานไว้ มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดในหลักสูตรของเรา
อืม
นะครับเพราะเราต้องยอมรับเขาคำนี้มันพูดได้ง่าย ฉันเป็น CEO ฉันเป็น CEO หลายคนเป็น CEO หมดเลย แต่คำถามคือมาตรฐานของ CEO ตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
อืม
ไม่มีมาตรฐานเลย
ใช่
นะแล้วผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เรากำลังสร้างมาตรฐานใหม่ไม่ใช่แค่เพื่อนักธุรกิจ แต่ผมคิดว่ามาตรฐานนี้มันจะส่งผลต่อสังคมนะครอบครัวด้วยนะครับแล้วผมคิดว่ามันเป็นระดับประเทศนะครับ
แล้วเรากำลังให้ความสำคัญกับหัวใจของประเทศและหัวใจขององค์กร นั่นคือหัวหน้าของทุกๆองค์กร หากว่ามีท่านใดท่านหนึ่งไปสร้างความเสียหาย หรือเป็น CEO หนึ่งท่านที่ได้ไปสร้างความเสียหายให้กับคนหลายๆคน ไอเชื่อว่าตรงนั้นน่ะจะส่งผลเสียและผลกระทบต่อประเทศมากๆ ครั้งเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีกว่าไหม ถ้าหากว่าเราได้มาพัฒนา CEO ไปด้วยกัน ไอเชื่อว่าทุกคนเก่งไปแล้วแหละ ทุกคนมีของไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่หรือมือใหม่ แต่ในวันนี้เราจะมาสร้างความโดดเด่นของพวกคุณให้ฉายแสง โดยการที่เอาอีก สิบ คน สิบ อย่างที่จะมารวมอยู่ในตัวคุณ ซึ่งไอบอกได้เลยว่ามันคือทั้งชีวิตของท่าน speaker ท่านนั้นที่เขามาแล้วเขาเป็นเขาอะแล้วเขาจะเอาความเป็นเขามาให้พวกเราอะมันเป็นสิ่งที่ไอเชื่อว่าคนเรียนจะได้รับเต็มๆเลยค่ะ นี่พี่อีแทนคุณเข้ามาร่วมด้วยนะคะเป็นที่ปรึกษาค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ พี่มองไงครับกับเรื่องของ CEO ครับพี่
คือปัจจุบันนะครับมันเป็นเทรนด์ที่คน
พี่อีห้ามตอบคำตอบเดียวกับผมนะครับ เดี๋ยวเขาจะตัดลำบากนะพี่
อ๋อไม่ได้ เออไม่ได้ยินว่าตอบ
อีนี่เพิ่งมา
คือเดี๋ยวนี้คนคนก็พัฒนาตัวเองเยอะมากนะครับ ไปเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ แต่คนที่จะโดดเด่นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
outstanding ได้จริงๆอ่ะหายากขึ้นทุกวัน เพราะว่าการแข่งขันใน
อืม
Blue Ocean ใน Red Ocean เนี่ยเราจำเป็นต้องพัฒนาแบบครบเครื่องจริง ทั้งเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกนะครับ เรื่องของจิตใจคือใจที่สู้เรื่องของความคิดอ่านสติปัญญาที่เข้าใจเทรนด์เข้าใจตลาดเข้าใจเอ่อ
อืม
demand ของคนนะครับ แล้วก็เรื่องของคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า CEO IDOL เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในเรื่องของการพัฒนาคนที่ไปเป็น CEO ต่อไปครับ
ค่ะ
คิดว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ย่อรวบรวมทั้งหมดมาอยู่ในหลักสูตรเดียวกันหมดนะคะปกตินะนักธุรกิจเนี่ยจะไปเรียจะไปเรียนตามมหาลัยจบเนี่ยเออไปเรียน
เฉพาะเรื่อง
business เลย แต่กับ CEO IDOL เนี่ยคือมันแตกต่างกันยังไงกับหลักสูตรพวกนั้น
แตกต่างอย่างมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอก็เป็น CEO มือใหม่ท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งเราก็เลือกในสิ่งที่เราถนัดที่เราชอบเท่านั้น แต่หลายๆครั้งไอก็ต้องผิดพลาดกับสิ่งที่ไอไม่รู้ เพราะฉะนั้นน่ะจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าไอได้เรียนในสิ่งที่ไออ่ะมาเติมเต็มไอและพัฒนาไอในทุกๆด้านไอเชื่อว่าไอจะเป็นยิ่งกว่าแบบ best version แล้วการที่ไอเอาตัวเองไปเป็น best version ในในทุกๆงานทุกๆอาชีพหรือทุกๆสังคมที่ไอต้องไปเจอไอเชื่อว่าไอจะสามารถจัดการกับทุกอย่างทุกปัญหาของเรา ที่เราจะต้องเจอทั้งเรื่องที่ยากหรือง่ายท้าทายทุกๆอย่างไอเชื่อว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ ดังนั้นเริ่มต้นจากการที่มาร่วมสร้างตำนานในรุ่นหนึ่งกันก่อนเลยค่ะ สร้าง community นี้ให้เป็น community ที่ปลอดภัย เป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นที่ไม่ toxic แล้วเราจะพยายามพัฒนาเอาด้านดีทุกคนมีสองด้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเฉพาะด้านที่ดีของเรามาอยู่ร่วมกัน เราไม่จำเป็นจะต้องไปเจออะไรที่ไม่ดีแล้วเราบอกว่าเฮ้ยโลกนี้มันโหดร้ายเนาะในเมื่อมันไม่ดีฉันก็ต้องเป็นคนไม่ดี ฉันก็จะสู้กับเธอ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ เราจะต้องหาคนที่ยืนหยัดในข้างของความถูกต้องและความดี เราจะต้องมาร่วมสร้างสังคมที่ดี เพื่อที่จะสร้างค่านิยมใหม่ เราไม่ต้องเลือกหรอก
อืม
จะเป็นคนดีคนเก่ง ทำไมต้องเลือกมันดีทั้งสองอย่าง แล้วฉันก็เป็นได้ทั้งคนดี คนเก่ง คนประสบความสำเร็จ คนที่ success หรือคนที่มีความสุข เพราะงั้นอยู่ที่พวกเราทุกคนที่ต้องเป็นคนสร้าง อายเป็นแค่จุดเริ่มต้น พี่เต้เป็นแค่จุดเริ่มต้น พี่เกดก็เป็นแค่จุดเริ่มต้น แต่ทุกอย่างนั้นจะสามารถออกไปสู่สังคม แล้วก็สามารถทำให้ประเทศนี้มีภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูดี แล้วก็เราก็มาช่วยแชร์ในเรื่องของเอ่อการ
อืม
พี อาร์ ตัวเองในด้านที่ดี รวมถึงตอนนี้หลายๆคนเนี่ยที่ไปทำงานต่างประเทศ เชื่อว่าพี่เกดอายพี่เต๊ะหรือพี่อี้หรือหลายๆคนเนี่ยจะต้องได้เห็นแน่ๆเลยว่ามุมมองที่ต่างชาติมองเราไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจเลย ทำไมเราถึงผิดถึงเสียเสียโอกาสนั้น ในการที่แบบหลายๆประเทศอย่างรัสเซียยูเครนมีปัญหากันแทนที่คนไทยจะได้ประโยชน์แทนที่คนจะกล้ามาลงทุนเขาแห่ไปลงทุนที่ดูไบเพราะเขาเอาเงินมหาศาลที่อยู่ยุโรปกลับไปอยู่ที่อาหรับทำไม เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมันมันโอเคกว่าการที่เอามาประเทศไทยเหรอ ทั้งๆที่ประเทศไทยมีทั้งการท่องเที่ยว มีทั้งซอฟต์พาวเวอร์มีทั้งอะไรมากมาย มีทั้งเอ่ออาหารที่ดี มีทั้งคนที่คนไทยถือว่าเป็นคนที่มีอีโก้น้อยมากถ้าเทียบกับต่างชาติถูกไหมคะ คือไอรู้สึกว่าเราอะควรจะ present ความเป็นเราในเรื่องที่ดีกันได้แล้ว ควรจะแชร์ในสิ่งที่มันดี ไม่ต้องมาสนใจเรื่องแบบที่มันดราม่าหรอกค่ะ เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองและประเทศไอเชื่อว่าได้คุณค่าและคุ้มกว่าเยอะเลยจริง
เอเมนอืม
อืม
<laughs> สำหรับ ซี อี โอ มือใหม่หรือรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมาสร้างสังคมให้พวกเราตัวท่านเองหรือเอ่อรุ่นลูกหรือรุ่นหลาน ให้มันเป็นค่านิยมใหม่ที่ยั่งยืน แล้วก็เติบโตไปในต่อไปเนี่ย ก็สามารถเริ่มต้นนะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทางเพจของ ซี อี โอ ไอ และเพจของ CEO IDOL ค่ะ ไลน์ at ซี อี โอ ไอ มี S นะคะ ชื่อ ซี อี โอ ไอ เนี่ยเริ่มต้นมาจากนี่เลยค่ะ คนนี้ค่ะ พี่พี่อี้ค่ะ พี่อี้เขาเขามองเห็นความความเป็นตัว I แล้วเขาก็ได้มาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นชื่อเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันมี meaning ด้วยนะ มันมีแบบความหมายของมุมมองของ ซี อี โอ ซึ่งเราอ่ะทุกคนอยากให้มันเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครเริ่ม เราก็เลยมาเริ่มกัน ส่วนพี่เต้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของมาตรฐานค่ะ ก็เลยเป็น ซี อี โอ ไอ Standard จริงๆ มีพวกเราทั้งสามคนอยู่ในนี้เลยค่ะ